เรื่องเล่าก่อนหลับตา ตอนนี้จะส่งคุณเข้านอนด้วยคำว่า ขอบคุณ เพื่อสั่งจิตให้คิดถึงพลังบวกก่อนนอนคืนนี้ คืนนี้ ลองขอบคุณทุกสิ่งก่อนหลับตาสำหรับเหตุการณ์ที่ผ่านไปของวันนี้ เพื่อทบทวนเรื่องราวและบันทึกสิ่งที่ดี เก็บไว้ในจิตใจก่อนเข้านอน เสียงนี้จะค่อยๆ พาใจคุณคลายจากความคิดที่วุ่นวาย เข้าสู่ความสงบยามค่ำคืน แล้วปล่อยให้คำว่า ขอบคุณ กล่อมหัวใจคุณให้เบาลง ขอบคุณ ชีวิตที่ไม่หยุดอยู่กับที่ ขอบคุณที่วันนี้เราได้ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ขอบคุณที่แม้จะเหนื่อย แต่เราก็ยังยิ้มได้ ขอบคุณที่วันนี้ที่มีเรื่องราวให้เราเรียนรู้ ขอบคุณโต๊ะทำงานที่เต็มไปด้วยร่องรอยของความพยายาม ขอบคุณเก้าอี้ตัวเดิมที่รองรับทั้งความหวังและความเหนื่อยในแต่ละวัน ขอบคุณเอกสารที่กองอยู่ เพราะมันคือหลักฐานของความตั้งใจ ขอบคุณหัวหน้าที่ให้คำแนะนำแม้บางครั้งจะเข้มงวด ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่หัวเราะด้วยกันในวันที่เครียด ขอบคุณทีมที่ช่วยกันผ่านวันยากๆจนจบไปด้วยกัน ขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจให้เราดูแล ขอบคุณคำติที่ช่วยให้เราปรับปรุงและเติบโต ขอบคุณคำชมที่ทำให้หัวใจรู้ว่าเรามีคุณค่า ขอบคุณความผิดพลาดที่สอนให้เรารับผิดชอบ ขอบคุณปัญหาที่ทำให้เราเรียนรู้การแก้ไข ขอบคุณทุกครั้งที่อยากจะถอย แต่สุดท้ายเราก็ยังสู้ ขอบคุณร่างกายที่ทำงานหนักมาตลอดทั้งวัน ขอบคุณสมองที่คิดไม่หยุดแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ ขอบคุณหัวใจที่เต้นอย่างสม่ำเสมอ แม้ในวันที่เราแทบไม่เหลือแรง ขอบคุณเสียงหัวเราะระหว่างวันที่ยังดังอยู่ในความทรงจำ ขอบคุณ ข้อความให้กำลังใจที่ใครบางคนส่งมาโดยไม่รู้ว่าเราต้องการมันแค่ไหน ขอบคุณบทสนทนาเล็กๆที่ทำให้เรายิ้มได้ในตอนบ่าย ขอบคุณพระอาทิตย์ที่กำลังลาลับ ขอบคุณท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีเหมือนกำลังบอกว่าวันนี้ก็ผ่านไปอีกวันแล้วนะ ขอบคุณลมเย็นที่พัดผ่านหน้าต่างรถในขณะที่เรากำลังกลับบ้าน ขอบคุณเพลงที่ดังขึ้นระหว่างทางกลับที่ทำให้ใจผ่อนคลาย ขอบคุณไฟถนนที่ค่อยๆเปิดเหมือนส่องทางกลับบ้านให้ใจของเรา ขอบคุณความเงียบของเย็นวันหนึ่งที่ทำให้เราได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง ขอบคุณบ้านที่รออยู่เพื่อได้พักผ่อน ขอบคุณคนที่อยู่ในบ้านที่ทำให้เรารู้ว่าเรายังมีคนให้คิดถึง ขอบคุณอาหารมื้อค่ำที่เติมเต็มพลังกายและใจให้เรามีแรงสู้ต่อไป ขอบคุณเสื้อผ้าที่ได้เปลี่ยนออกหลังวันที่ยาวนาน ขอบคุณอ่างน้ำอุ่นที่ล้างความเหนื่อยออกไปจากร่างกาย ขอบคุณความเงียบในห้องที่ทำให้เรารู้ว่าเราปลอดภัย ขอบคุณรายได้วันนี้ที่สร้างให้เรามั่นคง ขอบคุณโอกาสที่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่แม้เล็กน้อยก็ยังมีค่า ขอบคุณแรงกายแรงใจที่ยังไม่หมดแม้โลกจะหมุนเร็วแค่ไหน ขอบคุณตัวเราที่รักและให้อภัยกับตัวเองเสมอ ขอบคุณที่เรายังไม่ลืมจะรักตัวเองแม้ในวันที่ไม่มีใครชื่นชม ขอบคุณความมืดที่ค่อยๆปกคลุมเพราะมันทำให้แสงแดดพรุ่งนี้มีคุณค่า ขอบคุณคืนที่กำลังจะมาถึงเพราะมันคือเวลาพักผ่อน ขอบคุณความเงียบที่กลายเป็นอ้อมแขนของความสงบ ขอบคุณวันนี้แม้จะไม่สมบูรณ์แต่เราก็อยู่รอดมาได้ ขอบคุณทุกความเหนื่อยล้าคือเครื่องหมายของความพยายาม ขอบคุณเพราะทุกวันคือของขวัญที่ชีวิตยังยอมมอบให้เรา ขอบคุณที่วันนี้เราทำดีที่สุดแล้ว และพรุ่งนี้เราจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งด้วยใจที่เบากว่าเดิม ขอบคุณที่คืนนี้เรายังมีลมหายใจ ขอบคุณที่หัวใจยังเต้นและชีวิตยังไม่ละจากเราไป ขอบคุณที่ร่างกายเหนื่อยล้าได้พัก ขอบคุณที่จิตใจเริ่มค่อยๆคคลายจากความคิดของทั้งวัน ขอบคุณวันที่ผ่านมาไม่ว่าจะดีหรือยาก มันก็ทำให้เราได้เติบโต ขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น ขอบคุณคนที่ทำให้เรายิ้มได้ ขอบคุณคนที่ทำให้เราน้ำตาไหล เพราะพวกเขาสอนให้เรารักตัวเองให้มากขึ้น ขอบคุณงานที่ผ่านไปอีกวัน ขอบคุณความสำเร็จเล็กๆที่บางครั้งเรามองข้าม ขอบคุณความผิดพลาดที่ทำให้เรามีโอกาสเริ่มต้นใหม่ ขอบคุณความพยายามที่ทำให้เรายังยืนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณร่างกายที่ยังอยู่กับเรา แม้มันจะเหนื่อย ขอบคุณมือที่ทำงานมาทั้งวัน ขอบคุณ ขา และเท้าที่พาเราเดินผ่านเรื่องมากมาย ขอบคุณ สมองที่ยังคิด ยังฝัน ยังเชื่อในสิ่งดี ขอบคุณ เตียงที่คอยโอบรับร่างกายเราในค่ำคืน ขอบคุณหมอนที่รอให้เรานอนพักสมองในคืนนี้ ขอบคุณผ้าห่มที่ปลอบโยนความเหนื่อยให้กลายเป็นความอบอุ่น ขอบคุณห้องนี้ที่เงียบพอจะได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ขอบคุณคืนที่มืด เพราะมันทำให้เรามองเห็นแสงจากภายใน ขอบคุณดาวที่ยังส่องแม้ในวันที่ฟ้ามีเมฆ ขอบคุณลมเย็นที่พัดผ่านเหมือนคำปลอบเบาๆจากจักรวาล ขอบคุณความคิดดีๆที่ยังอยู่ในใจเรา ขอบคุณศรัทธาที่ไม่เคยดับแม้วันที่ทุกอย่างดูเงียบ ขอบคุณความรักที่เรายังมอบให้กับชีวิตแม้บางวันจะไม่สมบูรณ์ ขอบคุณทุกบทเรียนของวันที่ทำให้เรารู้ว่าชีวิตคือการเรียนรู้ไม่สิ้นสุด ขอบคุณตัวเราเองที่กล้าผ่านทุกอย่างมาได้ ขอบคุณหัวใจที่ยังเลือกจะอ่อนโยนแม้โลกจะไม่ใจดีเสมอไป ขอบคุณคนที่รักแม้จะอยู่ไกลหรือไกล ขอบคุณคนที่รักเราแม้จะไม่ได้พูดออกมา ขอบคุณความสัมพันธ์ที่เคยทำให้เรามีรอยยิ้มและน้ำตา เพราะมันคือความเป็นมนุษย์ ขอบคุณเวลาที่กำลังพาเราเข้าสู่การพักผ่อน ขอบคุณประสบการณ์ทั้งหมดของวันนี้ที่พัฒนาให้เป็นเราแข็งแกร่งขึ้น ขอบคุณพลังของจักรวาลที่ให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ขอบคุณความเงียบที่กำลังโอบเราไว้ด้วยความเมตตา ขอบคุณคืนนี้ที่เราไม่ต้องเก่งกว่าใคร ขอบคุณคืนนี้ที่เราซื่อสัตย์กับใจตัวเอง ขอบคุณคืนนี้ที่เราอยู่ตรงนี้อย่างสงบ ขอบคุณลมหายใจเข้าที่พาเรารับความสงบ ขอบคุณลมหายใจออกที่พาเราปล่อยทุกความหนักใจออกไป ขอบคุณหัวใจที่เต้นต่อไปอย่างอ่อนโยน ขอบคุณที่วันนี้จบลงอย่างเรียบง่าย ขอบคุณที่คืนนี้กำลังเริ่มต้นอย่างสงบ ขอบคุณที่พรุ่งนี้ยังรออยู่เพื่อให้เราเริ่มใหม่อีกครั้ง ขอบคุณคืนนี้ที่ทำให้เรารู้ว่าการพักก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ขอบคุณคืนนี้ที่ให้เราพักและได้เริ่มต้นใหม่ในฝันดี ขอบคุณความมุ่งมั่นที่ยังไม่หายไปแม้ในวันที่ไม่มีใครเห็น ขอบคุณทุกบทเรียนที่เราได้เรียนรู้จากความจริงของชีวิต ขอบคุณหัวใจเราที่ยังมีศรัทธาในสิ่งที่ทำ ขอบคุณที่ได้รู้ว่าวันนี้เป็นวันดีๆที่มาเติมเต็มหัวใจของเรา ขอบคุณทุกคำขอบคุณในวันนี้ที่ปลุกพลังบวกให้ใจก่อนพักผ่อนคืนนี้ ขอบคุณคำว่าขอบคุณที่เปิดใจเราให้เห็นว่าโลกนี้ยังมีมุมสวยงามอยู่ที่เราจะเลือกมอง ขอบคุณความสงบในใจที่เริ่มจากการขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบ ขอให้ทุกคนลองฝึกขอบคุณในทุกคืนก่อนเข้านอน แล้วความสงบในใจของคุณจะเปลี่ยนไป แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าก่อนหลับตา